สวัสดีครับร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินครับผมวันนี้ก็อยู่กับเติร์กแม็กซิ่งนะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube เติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับคันนี้ก็จัดเป็นล้อ เป็นซูซูกิ เซียสนะครับจัดเป็นล้อ อาร์ อี สามสิบ นะครับขอบ สิบห้า กว้าง เจ็ด งาน auto option นะครับแล้วก็รัดยางใหม่นะครับแลนเซลนะครับหนึ่งเก้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า นะครับเป็นยางไทยนะครับผมสวยๆเลยครับล้อออโต้นะครับออโต้แท้นะครับเบิกมือหนึ่งนะครับยางมือหนึ่งปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ใส่แล้วสวยเลยนะครับเต็มซุ้มล้อนะครับชุดนี้ก็เทิร์นล้อเก่านะครับลูกค้าจ่ายประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็ของแถมครบน็อตล้อปลอกกันสั่นนะครับแล้วก็ที่ข้อเบรกนะครับพร้อมใส่ถ่วงสวยๆแล้วก็บริการหลังการขายสลับยางฟรีนะครับสวยๆเลยนะครับโดยรวม โอเคครับผมฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวไปชมภาพนิ่งเพิ่มเติมนะครับผมโอเคครับรีวิวตามนี้นะครับใส่แล้วสวยเลยครับไม่ล้นซุ้มล้อ